ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ยอดของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้สูงที่สุดตั้งแต่มีการระบาดอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชม
อืม ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า รายนะครับ เป็นการติดเชื้อด้านในเรือนจำเนี่ย หกร้อยสี่สิบเอ็ด รายด้วยกัน ทำให้ตอนนี้ตัวเลขสะสมขยับไปเป็น สี่แสนหกหมื่นแปดพัน กว่าราย นี่เอาเฉพาะระลอกใหม่ หนึ่ง เมษายน หกสี่ นะฮะ ส่วนตัวเลขของผู้เสียชีวิตประจำวันนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายด้วยกันคุณผู้ชมและอีกหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจก็คือมุมล่างขวา หกพันเก้าร้อยสี่ รายคือคนที่หายป่วย
ครับ
ขอให้ตัวเลขฝั่งนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม
ส่วนตัวเลขด้านบนเนี่ยต้องลดลงอย่างต่อเนื่องนะฮะ สูงที่สุดอีกแล้ว
ครับผม หมื่นห้าพัน กว่ารายสำหรับผู้ติดเชื้อใหม่ อันนี้เป็นภาพรวมนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดจากสบคนะครับว่าเอ๊ะแบ่งจำแนกแยกย่อยมาจากพื้นที่ไหนบ้าง
อืม
หนึ่งในพื้นที่ที่ตอนนี้หลายคนเป็นห่วงก็คือที่เพชรบูรณ์คุณผู้ชมครับกรณีของแรงงานต่างชาติบริษัทแปรรูปไก่แห่งหนึ่งที่บึงสามพันเพชรบูรณ์ติดโควิด สิบเก้า แม้ว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานเขาจะฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มไปแล้วด้วยนะฮะ
ครับ
ก็ยังมีคนที่เขาติดโควิดแล้วติด สามพัน กว่าเนี่ยทำให้ตอนนี้ต้องมีการตรวจเชิงรุกในแรงงานทั้งหมดเบื้องต้นครับผลออกมาจากการตรวจด้วย Antigen Test Kit นะฮะในการตรวจคัดกรองแบบเบื้องต้นมีผู้ติดเชื้อ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายในจำนวนนี้แบ่งเป็นคนไทย สามร้อยเจ็ดสิบสอง รายแล้วก็คนต่างชาติ สองพันแปดร้อยห้า รายนะฮะนี่นะคุณผู้ชมโอ้โหนี่ตัวเลขคือไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะ
ครับ ทีมสอบสวนโรคในเบื้องต้นนะครับ ก็จะเร่งออกไปดำเนินการค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมในพื้นที่ของชุมชนรอบๆบริษัทจำนวน สาม หมู่บ้านด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำรวจตรวจสอบไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบห้า ราย พบผู้ติดเชื้อ สิบเก้า รายนะครับ และเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการสุ่มตรวจเชิงรุกให้ครอบคลุมโดยเร็ว พร้อมกับจัดตั้งชุดจุดตรวจคัดกรองเข้มงวดในพื้นที่ เจ็ด จุดด้วยกัน แล้วก็จำกัดการเคลื่อนย้าย สิบสี่ วันนะครับ จนกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นเตรียมจะฉีดวัคซีนเร่งด่วนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีผลการตรวจออกมาเป็นลบในพื้นที่รอบโรงงานในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ส่วนด้านในของโรงงานแปรรูปไก่จุดนี้ก็กำลังเร่งสร้างโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยสีเหลือง ส่วนถ้าผู้ป่วยขยับจากสีเหลืองเป็นสีแดงก็คงจะต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลบึงสามพันนะครับ
อืม ครับผมตอนนี้เตียงสนามโรงพยาบาลสนามก็กลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งจำเป็นแล้วนะครับเพราะผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมาหลายพันมากเนี่ยท่านผู้ว่าเพชรบูรณ์บอกว่าเตรียมเตียงสนามขึ้นในพื้นที่โรงงานครับกว่า
ครับ
สามพัน เตียงและติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบก็มั่นใจว่าจะไม่มีการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ชุมชนอื่นๆภายนอกนะฮะ แล้วก็สถานการณ์ของตัวเลขผู้เสียชีวิต คงจะไม่ได้หนักหรือรุนแรง อย่างน้อยๆ ก็ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วซะส่วนใหญ่ ติดเชื้อแต่อาการอาจจะไม่รุนแรงและอาจจะไม่เสียชีวิต
อืม
อย่างที่เราทราบกันดี ติดเชื้อ เสียชีวิตไหม มันลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไปได้มากนะฮะ
ครับ
ส่วนสถานการณ์โรงพยาบาลหลักของจังหวัดเพชรบูรณ์ สิบสอง แห่งตอนนี้ผู้ป่วยเกือบจะเต็มทุกที่แล้วนะครับ ส่วนโรงพยาบาลสนามยังรองรับผู้ป่วยได้พอสมควร ซึ่งผู้ป่วยสีเขียวในต่างจังหวัดที่มีภูมิลำเนาอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยยังสามารถติดต่อมาได้ ถ้าหากว่าคุณจะกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดเพชรบูรณ์นะครับ ติดต่อไปในพื้นที่เพชรบูรณ์นะ แต่สำหรับผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองสีแดง ขอให้ประสานกับโรงพยาบาลในพื้นที่ของคุณเป็นหลักก่อน
อืม
สมมุติคุณอยู่กรุงเทพ
ครับ
พยายามหาในพื้นที่กรุงเทพหน่อย เพราะว่าในเพชรบูรณ์ก็ยอมรับว่า ไอ ซี ยู โรงพยาบาลที่เพชรบูรณ์ใกล้จะเต็มแล้ว อาจจะต้องจัดลำดับคิวรักษาตามความหนักเบาของอาการนะฮะอ่ะนี่คือสถานการณ์ที่เพชรบูรณ์ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ